สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ยายเทพก็มา ชวนทำ เตรียมอะไหล่ปกเสื้อเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเราก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ทำกระเป๋าทำอะไรเสร็จแล้วเราก็มาเข้าตัวเนาะจ้ะ เข้าตัวเข้าข้างตะเข็บข้างชิ้นหน้าชิ้นหลัง ประกบกันเนาะค่ะซ้ายขวาแล้วก็ต่อไหล่เนาะ แล้วก็เย็บให้ ตามเส้นเลยเนาะจากที่เราขีดเอาไว้เราชอล์กเอาไว้เนาะค่ะที่เรากลัดไว้ ถ้าเป็นช่างผู้ ชำนาญงานหน่อยเขาก็จะใช้สายตา เล็งเอาเนาะค่ะระหว่างเส้น2ชิ้นเนาะค่ะ ก็ จะประคองค่อยๆเย็บไปเนาะยายเทพก็ถ่ายเองเนาะจากช่วงนี้ก็ จะยังไม่มีใครช่วยถ่ายเนาะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะดูแล้วเวียนหัว <laughs> ก็เช่นเคยเนาะก็ตามที่บอกไว้ยังไม่ได้ไปหาซื้อขาตั้งกล้องเนาะค่ะ ก็ หาจังหวะยากมากเลย ก็ ดูไปก่อนเนาะ ค่ะก็จะเย็บทั้ง4ตะเข็บให้เสร็จเนาะ ต่อไหล่2ไหล่แล้วก็ ตะเข็บข้าง2ข้างเนาะค่ะ แต่ถ้ายายเทพไม่ได้ถ่ายเนาะยายเทพก็จะเหยียบเลยวนเลยค่ะสี่จุดเนาะ เริ่มจากตะเข็บด้านหนึ่งแล้วก็วนไหล่สองข้างวนไปอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะโดยที่ รวดเดียวเลย ก็จะประมาณนี้เนาะต่อไหล่เสร็จแล้วเราก็ไปโพงเนาะค่ะ โพงคู่เลยนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อผู้ชายเขาจะไม่เน้นให้แบะตะเข็บเนาะค่ะ ตัวอย่างเขาก็ ควบเนาะเย็บ เสร็จแล้วก็โค้งควบเลยเราก็จะเผื่อตะเข็บไว้เล็กน้อยเนาะค่ะเผื่อว่า เผื่อมีปัญหาเนาะเพราะว่าเป็นเสื้อผู้ชายก็จะไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรมากเราก็ โค้งตรงๆไปเลย ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เราก็เช็ครายละเอียดเนาะ ฝีเข็มแล้วก็ปรับให้สวยงาม เสร็จแล้วทีนี้พอเราโพงเสร็จแล้วเราก็เย็บนำเส้นคอไว้เลยเนาะค่ะกันยืดเนาะ เสื้อทุกอย่างเนาะจะเย็บกันยืดไว้ก่อน1เส้นเนาะค่ะ ก็ไม่ได้เย็บตรงเส้นเนาะเย็บแบบว่าเยื้องๆเส้นขึ้นมานิดนึงเนาะค่ะกันยืด ตะเข็บไหล่เราก็จะปัดไปด้านหลังเนาะค่ะ ปัดไปด้านหลัง ก็วนรอบ คอเนาะค่ะเย็บไว้ก่อนเลย ตรงชิ้นหลังเราก็จะเป็นผ่าเกยเนาะ ก็จะเผื่อไว้ พอประมาณเนาะค่ะ ค่ะ เย็บทับไปเลยตรงชิ้นไหล่ก็จะปัดไปด้านหลังเช่นเดิมเนาะค่ะจะเน้นไปด้านหลัง ค่ะแล้วก็เย็บนำไปเลยเนาะ1เส้นไปก่อน อันนี้คือวงรอบคอเนาะค่ะรอบคอ เราก็จะเย็บให้เรียบร้อย1เส้นกันยืด ค่ะ สมัยก่อนที่ไปทำกับเฒ่าแก่เขาก็จะบอกว่าเย็บกันยืดเนาะค่ะ เรียนเสร็จแล้วเราก็ไปทำงานหาประสบการณ์ก่อนตั้งหลายปีเนาะกว่าเราจะมาเปิดเอง ก็ ประมาณนี้เนาะ อาจจะมีตึงมีอะไรบ้างเราก็เกลี่ยๆได้ก็ใช้ได้เลยเนาะ ส่วนที่เหลือเราก็เจียนออกให้เหลือพอสวยงามเนาะค่ะ ทีนี้เราก็มาเช็คคอว่าได้กี่นิ้วเนาะจะได้ตามที่เรา กะเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกไหม ค่ะเราก็เช็คคอวัดจากจุด ริมสาบด้านซ้ายไปริมด้านขวาเนาะค่ะ หรือจะจากขวาไปซ้ายก็ได้แล้วแต่เราถนัดเนาะ ค่ะเราก็เช็คไป ได้กี่นิ้วแล้วก็ นำไปทำแพทเทิร์นปกเนาะค่ะ วิธีทำปก ของเสื้อซาฟารีก็จะคล้ายๆปกเชิ้ตทั่วไปเนาะค่ะ แต่ว่าจะมีความหนาความใหญ่ต่างกันไปเนาะ ทีนี้พอเราได้ขนาดความ ยาวของคอเสื้อแล้วเนาะเราก็มากะ แพทเทิร์นเนาะค่ะเราก็มาวาดแพทเทิร์นพอเราวาดเสร็จแล้วเราก็มาตัด ผ้ารองเนาะเป็นผ้ากาวเหมือนชิ้นเดียวกันกับที่ทำฝากระเป๋าเนาะค่ะ เป็นผ้ากาวแล้วก็ทบ ผ้าเนาะเพราะว่าเราทำแพทเทิร์นปกแบบ สันทบ ครึ่งหนึ่งของคอค่ะ แล้วก็วางแนวสันปกให้ ตรงๆเนาะออกมาจะได้สวย เราก็จะใช้ด้วยความ ที่จะไม่ให้ได้ทิ้งผ้า เยอะเนาะค่ะเราก็เอาแบบ ให้ได้พอดีพอดี มีส่วนเหลือส่วนไอ้นี่บ้างเล็กน้อยเอาไว้เจียนก็ ใช้ได้แล้วเนาะ ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ อันนี้คือเราใช้สันทบผ้าเนาะไว้ตรง กลางคอ เราก็กัดเข็มหมุดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะแล้วก็ เจียนได้เลยพอเราทำได้ สวยงามพอดีแล้วเราก็ตัดได้เลยเนาะค่ะ ฐานของปก เราก็จะเจียนให้พอดีกับแพทเทิร์นเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่เผื่อเย็บเนาะ ถ้าเราเผื่อเย็บจะทำให้หนาแล้วไม่สวยเราก็ทำ เจียนให้พอดีพอดีเลยค่ะ ตอนนี้อาจจะเจียนไม่ค่อยสะดวกเราก็ ตัดให้ออกมาก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาเล็มทีหลังก็ได้เนาะ ยุคประหยัดเนาะเราก็ใช้ให้คุ้มเราก็จะพยายามไม่ให้เป็นเศษ ทิ้งเยอะเนาะเราก็เอาพอดีพอดี ทำงานนี่ต้องใช้สมาธิเนาะค่ะก็ต้อง <laughs> ใจเย็นนิดนึง บางคน มาฝึกด้วยเนาะเขาก็เป็นคนใจร้อนพอทำไม่ได้แล้วเขาก็จะหงุดหงิด เคยมี คนมาเรียนด้วยแต่ว่า บางคนก็ใจเย็นบางคนก็ใจร้อนเนาะมันก็แล้วแต่ แต่เขาก็ทำได้แต่ว่างานจะไม่ค่อยละเอียดเนาะงานจะออกมาแบบลวกๆหน่อย เราอยากให้งานสวยเราก็ต้องใจเย็นๆเราก็คีบตรงกึ่งกลางไว้นิดนึงนะคะพอให้สังเกตได้ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะฐานปกเนาะฐานของปกเชิ้ต ปกเสื้อซาฟารี ค่ะ ตรงมุมของ ปลายปกก็จะขีบเอาไว้เล็กน้อยเนาะเพราะพอให้ได้สังเกตได้ว่า ปกตัวปกจะเย็บไปขนาดไหนอันนี้ก็คือแพทเทิร์นปกเชิ้ตเนาะ ตัวปก เราก็ใช้ผ้ากาวเช่นเดิมเนาะค่ะเขาก็จะมี เหลือเผื่อเย็บไว้ตรง ด้านล่างเนาะค่ะด้านล่างของปกก็จะเผื่อไว้สัก กระเบียดหนึ่งหรือ1 เซนก็ได้เนาะ เราก็ใช้สันทบเหมือนกันเนาะค่ะ แล้วก็วางแพทเทิร์นไปเลย กะให้พอดิบพอดีเนาะ เหลือบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร บางทียายเทพก็ชอบซอกแซกใช้มุมแหลมมุมอะไรของปกเนี่ยให้ลงตัวเนาะ จะได้ไม่เปลืองผ้ากาวเรา เพราะว่าบางทีเราไปซื้อราคาเขาก็จะไม่เท่าเดิมเนาะ ก็จะขยับขึ้น แต่อันนี้ก็ใช้ได้นานแล้วค่ะ เพราะว่าซื้อมา ทีหนึ่งก็ หลายเมตร แล้วทีนี้เราก็ใช้บ่อยๆเนาะ มันก็เหลือเท่านี้ค่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ใช้จนลืมค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ แล้วเราก็เจียนเหมือนกันเนาะ เราก็จะ ด้านข้างกับสันปกเราจะเจียนพอดี แต่ด้านฐานด้านล่างเราจะเผื่อเย็บเนาะค่ะ เผื่อเย็บที่จะไปเข้ากับ ฐานตัว ปกเนาะ ฐานคอเสื้อ เขาเรียกว่าฟังอาจจะไม่เข้าใจเนาะ ตอนแรกยายเทพก็ จะเป็นแบบนั้นเนาะค่ะ แต่ถ้าเราลงมือทำแล้วเราก็จะเข้าใจ ไปโดยปริยายเนาะค่ะ วิธีทำปกเสื้อ ค่ะ ข้างล่างเราจะเผื่อ ก็จะมีเส้นไว้เนาะ เราก็ ทำเส้น เส้นที่เราใช้จริงไว้ก่อน ด้านข้าง เราก็จะเจียนให้พอดีแพทเทิร์นเลย เพราะว่าตอนเย็บเราจะไม่เย็บให้ติดเนาะ เรา จะเย็บแต่ตัวผ้าเราจะไม่ได้ติดกับตัว ผ้ากาวเนาะค่ะ เพราะว่า เราจะไม่ให้เขาหนาเกินไปเนาะ เราก็จะ เย็บตกล่องผ้ากาว ความเนียนก็จะออกมาสวยเนาะค่ะ สมัยแรกๆที่เรียนเราก็จะเย็บ เผื่อเย็บไปเลยเนาะ ทีนี้เราก็ รู้ว่ามันหนาเกินไป บางทีมันก็เวลารีดมันก็จะทำให้ขึ้นเงาได้ง่าย เราก็เลยหาวิธีที่จะให้เขาบาง เราก็เลยต้องเจียนให้พอดี นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เจียนให้พอดี แล้วก็ขีบตรงกลางไว้นิดนึง เพราะว่า เราจะได้เอาไป เป็นจุดกึ่งกลาง เราจะได้กะได้ง่ายในขณะเย็บ แล้วก็กิ้ง เส้นล่างออกมาเนาะค่ะ เพื่อเอาไว้เย็บติดกับตัวฐานปกเนาะ เราจะมีขั้นตอนต่อไป ทำไมเรากิ้งไว้ทำไม ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะกลิ้งเสร็จแล้วเราก็ มาตัดปกกัน ปกยายเทพก็อาจจะตัดไว้แล้วเนาะ ก็คงต้องมา รีดติด กับผ้าตัวนอกเนาะที่เตรียมไว้แล้ว เพราะว่าตอนตัด ยายเทพก็ ตัดพร้อมตั้งแต่ตอนที่ตัดตัวเสื้อเนาะเพราะว่าต้องกะผ้าไปด้วยกัน แล้วก็ดูความ ชัดเจนของเส้นก่อนเนาะเพื่อจะได้ไม่ต้องมี ปัญหาอะไร ถ้าไม่ชัดเราก็เอาดินสอล่างเสริมก็ได้ ค่ะเอาเท่าที่เราพอมองเห็นเนาะ ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ตัวปก แพทเทิร์นเราก็จะเก็บไว้อย่างดีเนาะเพราะว่าลูกค้าบางทีเขาจะมาบอกว่าเอาเหมือนตัวนั้นเลยใส่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาวางผ้าเนาะค่ะผ้าก็ ต้องเอาด้านที่เรา ใช้ชอล์กขีดไว้เนาะเป็นด้านที่จะรีดกับ ผ้า กาวที่เราตัดเมื่อกี้เนาะค่ะ เพราะว่า หน้าผ้าจะได้เป็นแนวเดียวกันกับตัวเสื้อเนาะ จะได้ไม่หลงกันเพราะว่าผ้าบางอย่างเขา จะคล้ายกันมาก เขาจะคล้ายกันมากเราก็ต้องใช้ชอล์กขีดเอาไว้ จะได้รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านโชว์ด้านไหนเป็น ด้านไม่โชว์เนาะค่ะ ฉีดน้ำพรมน้ำก่อนแล้วค่อยรีดเนาะให้เขาอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยรีดผ้ากาว ถ้าเราไม่รีดน้ำหรือว่าไม่รีดก่อนพอเราไปใส่ผ้ากาวเลย ความยืดหยุ่นของผ้ากับผ้ากาวมันจะไม่ไปด้วยกันเนาะก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีดพรมน้ำให้เขาอยู่ตัวก่อนแล้วก็โดนไฟให้ อยู่ตัวแล้วค่อยลงผ้ากาวเนาะค่ะ อันนี้เราก็เน้นให้ติดผ้าเลยนะคะให้ติดเป็นแนวเดียวกันไปเลย ด้านบนด้านข้างเราก็จะเผื่อเย็บเนาะค่ะ ค่ะก็จะใช้ไฟ แรงนิดนึงเพื่อให้กาวเขาละลายเนาะค่ะเขาจะได้ติดกับผ้า อันนี้ก็คือตัวฐานของปกเนาะ ก็ใช้ หน้าผ้าเดียวกันเนาะที่เราขีดเอาไว้ ใช้ชอล์ก ทำเครื่องหมายเอาไว้เนาะค่ะเราจะได้ รู้ว่าหน้าผ้าเราจะไม่ต้องไปเสียเวลาเล็ง บางทีเล็งผ้าก็ปวดหัวเหมือนกันเนาะว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหน เราก็เอาด้านกาว ทับลงเหมือนกันเนาะค่ะ รีดให้ติดไปเลยนะคะ เราก็จะเผื่อ ด้านหนึ่งให้สวยงาม จริงๆแล้วเราก็ตัดเผื่อมาพอดีพอดีแล้วเนาะมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็วางตรงกลางไปเลยเนาะค่ะ ทำปกอันนี้ยายเทพชอบทำเนาะสมัยก่อนที่ทำงานที่ร้านเถ้าแก่ก็ มักจะได้ทำมักจะได้รับผิดชอบปกเชิ้ตเพราะว่าเถ้าแก่บอกว่าเราทำปกเชิ้ตนี่เนียบมาก <laughs> ตอนแรกก็สงสัยอยู่ทำไมเถ้าแก่โยนงานมามีแต่ปกเชิ้ตว่าอะไรเงี้ย เขาก็มองว่าเราถนัดงานแบบไหนเขาก็จะให้เรารับผิดชอบงานส่วนนั้นเนาะค่ะ ส่วนคนอื่นๆเขาถนัดแบบ อย่างอื่นเขาก็จะให้งานเพราะว่าเขามองลูกน้องก่อนว่า ถนัดงานอะไรเราทำอะไรสวยเขาก็จะให้เราทำตัวนั้นเนาะ ค่ะ ตรงด้าน ฐานปกเราก็จะทาด้วยกาวหรือแป้งเปียกไว้ก่อนเนาะ แป้งเปียกนี้ก็ต้อง เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะเพื่อความ จะได้ใช้งานได้นานๆเนาะค่ะบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เราก็จะ นานๆจะได้ใช้ทีบางทีก็ทำขอบเนาะ ทำขอบกระโปรง ขอบกางเกงก็มี บางคนอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่ายายเทพต้องใช้ค่ะ สมัยที่ไปเรียนกวนเองเนาะ ครูผู้สอนเขาพากวน ใช้แป้งข้าวเหนียว ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็นานปีแล้วที่ยายเทพไปเรียน ใช้แป้งข้าวเหนียว ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วเขาก็กวนกวนอยู่นั่นน่ะเนาะแต่ก็ใช้ได้หลาย นานอยู่ก็ประหยัดได้ด้วยเนาะจ้ะสมัยนู้นยายเทพก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะกวนไปทำอะไร เขาก็กวนมาใช้แทนไอ้ตัวเนี้ยค่ะแป้งเปียกเนี่ยค่ะ ตอนนี้ ซื้อเอาสะดวกสบายเนาะ แต่ว่าตอนกวนสมัยนู้นก็มีแต่ทำเองเนาะค่ะ เราก็จะรีดให้ติดไปเลยนะคะ พับผ้า ส่วนที่เราเผื่อไว้เนาะ ให้ติดกับตัว ฐานปกไปเลย เราก็จะพับไปเรื่อยๆจนสุดเนาะจ้ะ จะช่วยให้ฐานปกเขาออกมาแล้วเนียนสวย เพราะว่าเราเตรียมตรงจุดนี้ไว้แล้วเนาะมันก็จะทำให้เราเย็บง่ายขึ้น ค่ะก็ใช้เตารีดกดๆให้เขาอยู่เลยเนาะ เขาก็จะออกมาสวย ค่ะเราเย็บให้ งานจะออกมาสวยก็เริ่มต้นจากการที่เราเตรียมอะไรที่ ลงตัวแล้วก็ความพร้อมเนาะเขาก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ เตรียมอะไรให้ดีพอเราจับเย็บจับเย็บแล้วมันก็จะเนียนไปเลยโดยปริยายเนาะค่ะ นี่แล้วก็พอดีเตารีดยังร้อนอยู่เนาะยายเทพก็จะ พับชายส่วนหน้าเนาะค่ะชิ้นหน้ายังไม่ได้พับก็เสริมไปในตัวเนาะเพราะว่ามันวางอยู่ แล้วเนาะก็เตรียมเอามารีดอยู่แล้วก็จะเสริมไปนิดนึงเนาะค่ะชิ้นหลังเรา พับไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วเพราะว่าเสื้อมันตัวใหญ่เราก็ต้องพับไว้ก่อนเนาะ ว่าถ้าเรามาพับทีเดียวมันจะถ่วงมันจะทำให้เรารีดลำบาก เราก็พับให้เท่าๆกันกับชิ้นหลังเนาะค่ะ เอาไว้เย็บเนาะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการทำให้ผ้าเรียบเร็วขึ้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็ซื้อหลายปีแล้วเนาะ พวกหมอนรองรีดแล้วก็โต๊ะรีดนี่ก็เขาจะ เจอไฟเจอน้ำยาน้ำที่เราพรมเนาะก็จะทำให้ <laughs> เขาเรียกอะไรอะใช้งานมานานก็จะ อยู่ในสภาพนี้เนาะจ้ะ จริงๆเขาเป็นผ้าสีกากีเนาะผ้าสีกากีแบบเครื่องแบบตำรวจนะคะ ที่เอามาใช้ทำหมอนเนาะทำโต๊ะรีด เขาก็เลยออกมาในสีนี้เนาะจ้ะ อาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมโต๊ะรีดยายเทพ เท่จังหรือว่ามอมแมมจังอะไรอย่างนี้เนาะยังไม่มีเวลาเปลี่ยนเนาะ ทั้งไฟทั้งอะไรโดนเขาก็จะแบบ เป็นแบบนี้เนาะ อาจจะไม่สวยงามแต่ใช้งาน ทนมากเลยเนาะจ้ะอันนี้เราก็พับ อีกด้านหนึ่งเนาะเมื่อกี้ฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายตอนนี้ฝั่งขวาเนาะค่ะเราก็พับให้เท่าๆกัน อุปกรณ์เราก็จะมี ต่างกันเนาะ ถ้าผ้าหนาเราก็ใช้ก้อนใหญ่ถ้าผ้าไม่หนามากเราก็ใช้ก้อนเล็กได้ อันนี้ผ้าหนาเราก็ใช้ก้อนใหญ่ทับช่วยในการทำให้เขาเรียบง่ายขึ้นเนาะจ้ะ ก็พับเอาชิ้นหลังเป็นเกณฑ์เป็นแนว เราก็พับชิ้นหน้าให้เท่าๆกันเนาะ1 นิ้วก็1 นิ้วเท่ากันเวลาเราเย็บออกมามันจะได้ เท่ากันขนาด บางทีเราเห็น คนอื่นใส่ที่ว่าไม่ใช่ลูกค้าเราบางทีเราก็มองๆเนาะแบบใหญ่บ้างเล็กบ้างเราก็มองเห็นว่ามันไม่สวยเราก็ เอามาปรับปรุงของเรา ถ้าเราทำออกมาเท่ากัน เขาก็จะไม่ต้องถามหาช่างเนาะว่าช่าง ตาเอียงหรือไงว่าอะไรอย่างนี้เนาะจ้ะ ค่ะแล้วก็พับไปให้เรียบร้อยเราก็ เตรียมไว้เย็บเนาะ ถ้าจะเย็บ พร้อมกันก็ได้ระหว่างปกคอแล้วก็ชายเสื้อเนาะจ้ะก็ ยายเทพก็มักจะมาเตรียมอะไหล่พร้อมๆกันแบบนี้ค่ะถึงขั้นตอนไหน ไอ้ขั้นรีดปกเสร็จแล้วจะไป เย็บเลยก็เตายังร้อนอยู่แล้วก็พับชายไปพลางๆต่อเนื่องเนาะค่ะ ด้านหลังก็จะเผื่อ ตรง ผ่าหลังเนาะเขาก็จะเป็นสาบเกย ของตัวเสื้อเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ไปซ้ำเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรารีดไว้ตั้งแต่ทีแรกเขาอาจจะคลาย อาจจะไม่เท่ากัน หรืออาจจะลอยเลือนหายไปเนาะจ้ะ ตรงที่เราเย็บ เป็นแนวเอาไว้เราก็เย็บเผื่อเลาะเนาะเพราะว่าเขาผ่าหลังเราก็ รีดซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะ เนียนไม่ถึงที่สุดเนาะ พับเป็นเกณฑ์ ตั้งแต่ที่แรกเขาอาจจะคลายแล้วก็ซ้ำไปก่อน ตามนี้เลยเนาะจ้ะ พับตรงเกยเลย ด้านหลังเราก็พับได้หลายแบบเนาะค่ะพับแบบว่า จะเกยแบบ พับขึ้นมาเลยก็ได้ แต่ยายเทพ มักจะทำแบบ ให้เขาเนียนๆหน่อยก็ พับตามแนว ของชายมาก่อนเลยแล้วค่อย ตวัดตัวสาบ กลับไปเขาจะทำให้เสื้อดูดีขึ้นมาเนาะ จะได้สวย ก็แล้วแต่ถนัดเนาะจ้ะว่าจะทำแบบไหน เสร็จแล้วทีนี้เราก็กลิ้ง มาที่ปกเนาะเราก็กลิ้งเส้นที่ว่าเอาไว้เผื่อเย็บเนาะค่ะลงให้เขาไปทะลุด้านนอกเนาะค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นเกณฑ์ในการเย็บติดกับ ตัวฐานเนาะจ้ะ เส้นที่เราเผื่อเอาไว้ขีดเอาไว้เมื่อก่อนหน้านี้เนาะ เผื่อไว้เส้นหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไม่กิ้งเอาไว้พอเราไปเย็บแล้วมันจะกิ้งลำบากเนาะเราก็กิ้งไว้ก่อนเลย ค่ะถ้าไม่ชัดเราก็เอาชอล์กขีดเสริมก็ได้ ค่ะจะได้เป็นแนว คาร์บอนก็ใช้คุ้มค่ะก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเราก็ใช้ชอล์กเสริมแทนเนาะ ติ๊กแค่ให้พอเรามองเห็นเป็นรูปร่างเนาะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ ทำงานไปก็ถ่ายไปด้วย เพราะว่ายายเทพก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรก็ถ่ายแต่งานเนาะค่ะ นี่ก็คือตัวที่เราจะไปเย็บกลับเนาะเราก็ เอาด้านโชว์ด้านผ้าหน้าที่โชว์ออกมาวางแล้วก็ ประกบด้วย ตัวปก ที่เราจะไปเย็บกลับเนาะค่ะ เขาก็จะเป็นด้านโชว์กับด้านโชว์ประกบกัน ค่ะแล้วเราก็ไปเตรียมเย็บเนาะ เราจะเย็บตกร่องนะคะเราจะไม่เย็บติดกับผ้ากาวเนาะค่ะมันจะทำให้หนาเราจะเย็บห่างจาก ตัวผ้ากาวไปนิดนึง เพราะงานจะได้ออกมาเนียนสวยเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ